สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆช่องรายการ IT มีสาระทุกท่านนะครับ และรวมไปถึงพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา ประชาชนคนไทยทุกท่าน วันนี้สุดคุ้มกันเลยทีเดียวครับ จ่ายค่าเครื่องมือถือเพียงแค่ 5 บาทเท่านั้น เอาไปใช้กันได้เลยประกันศูนย์ 1 ปีเต็ม จากราคาปกติประมาณ 6,000 บาทกันเลยทีเดียวกับโทรศัพท์มือถือยี่ห้อ Vivo Y21 โปรโมชั่นดีๆ จากทางด้านเครือข่าย Dtac สำหรับ Vivo Y21 จอมีขนาด 6.51 นิ้ว กล้องหลังความละเอียด 13 ล้านบวก 2 ล้านพิกเซล กล้องหน้า 8 ล้านพิกเซล มาพร้อมกับ CPU MediaTek P35 ความเร็ว 2.3 GHz หน่วยความจำ ROM หรือพื้นที่เก็บข้อมูล 64 จิก RAM 4 จิก แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์ชาร์จไว 18 วัตต์ ซึ่งท่านสามารถซื้อและจ่ายเงินค่าเครื่องเพียงแค่ 5 บาทเท่านั้นจากราคาปกติ 6,000 บาท สำหรับโปรโมชั่นดีๆ แบบนี้เฉพาะที่ Dtac เท่านั้นนะครับ ในส่วนของการซื้อนั้นบางท่านอาจจะบอกว่า เอ้ย เราซื้อหรือนำเงินไปซื้อเลยก็ได้ ซึ่งนั่นหมายความว่าท่านจะต้องจ่ายเงินเต็มจำนวนเต็มราคาประมาณ 6,000 บาท แต่ถ้าท่านซื้อผ่านโปรโมชั่น Dtac ดีๆ ในวันนี้ ท่านสามารถจ่ายค่าเครื่องได้ในราคา 5 บาท หลังจากนั้นก็นำไปใช้ได้ตลอดทั้งปี โดยที่ไม่ต้องจ่ายค่าเครื่องอีกแล้วนะครับผม โปรโมชั่นดีๆ แบบนี้ซื้ออย่างไรทำแบบไหน ถึงได้ค่าเครื่องแค่ 5 บาท ไปติดตามรับชมกันได้เลยนะครับ สำหรับโปรโมชั่นของทาง Dtac ที่ผมได้นำมาเผยแพร่ให้กับทุกท่านได้รับชมกันในวันนี้นั้น เป็นโปรโมชั่นที่ทาง Dtac ได้จัดทำขึ้น และสามารถซื้อได้ผ่านเว็บไซต์ ผ่านระบบออนไลน์บนมือถือของท่านนะครับ ซึ่งถ้าใครที่ยังไม่มีโทรศัพท์มือถือก็สามารถ ขอยืมโทรศัพท์มือถือของเพื่อนมา และสามารถซื้อได้ผ่านเว็บไซต์ของ Dtac ได้เลย โปรโมชั่นก็จะมีอยู่ 3 โปรตัวเลือกหลักๆนะครับผม โปรตัวที่ 1 คือ โปรย้ายค่ายเบอร์เดิมเข้ามาใช้ระบบเครือข่าย Dtac ซึ่งถ้าใครที่ตอนนี้ยังไม่มีเบอร์ Dtac ก็สามารถย้ายค่ายเบอร์เดิม หรือเบอร์โทรศัพท์มือถือที่ท่านมีอยู่ ไม่ว่าจะเป็น Ais หรือ True ย้ายมาเป็น Dtac สามารถซื้อเครื่องได้ในราคา 5 บาท และโปรเปิดเบอร์ใหม่ รวมไปถึงโปรคนที่เคยมีเบอร์ Dtac เดิมอยู่แล้ว ก็สามารถซื้อเครื่องได้ในราคา 5 บาท และสุดพิเศษกันเลยครับสำหรับลูกค้า Dtac รายเดือนที่มีอายุการใช้งาน 90 วันขึ้นไป สามารถซื้อได้เช่นเดียวกันในราคา 1,290 บาทสำหรับทั้ง 3 โปร 3 ตัวเลือกจะแตกต่างกันอย่างไร สำหรับโปรแรกนะครับผมโปรย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับใครที่ยังไม่มีเบอร์ Dtac อยู่เลยนะครับผมท่านสามารถนำซิมการ์ดที่ท่านมีอยู่ ไม่ว่าจะเป็น True หรือ Ais นำมาย้ายค่ายผ่านเว็บไซต์นี้นะครับผมและสำหรับใครที่บอกว่าเอ้ยก็ไม่มีเบอร์ Ais ไม่มีเบอร์ True อยู่ท่านก็สามารถไปซื้อเบอร์ Ais หรือ True และนำมาย้ายค่ายผ่านเว็บไซต์นี้ได้เลยนะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมจะนำลิงก์ไปแปะไว้ให้ใต้คลิปในรายละเอียดการซื้อแบบย้ายค่ายเบอร์เดิมนั้นนะครับพอเข้าเว็บมาแล้ว ท่านจะเห็นนะครับผมพอกดเลือกย้ายค่ายเบอร์เดิมนะครับท่านก็จะเห็นว่า มันจะมีสีให้เลือกนะครับสีน้ำเงินก็คือ blue กับสีขาวก็คือ white อย่างนี้นะครับถ้าผมพูดผิดก็ขออภัยด้วยนะหลังจากที่ท่านเลือกสีแล้วก็กดคำว่าดำเนินการต่อนะครับผมแต่ในส่วนของรายละเอียดการซื้อนั้นทาง Dtac ได้กำหนดไว้ดังต่อไปนี้นะครับว่าการสั่งซื้อ Vivo Y21 รุ่น ROM 64 GB RAM 4 GB สำหรับลูกค้าย้ายค่ายเบอร์เดิมเข้ามาใช้ระบบเครือข่าย Dtac ผ่านทางช่องทางออนไลน์เท่านั้นผ่านทางช่องทางออนไลน์คือให้ท่านเลือกสีก่อนและหลังจากนั้นก็กดดำเนินการต่อเขาจะมีให้ท่านกรอกชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดและพอท่านกรอกรายละเอียดครบถ้วนแล้ว เขาจะส่งซิมการ์ดที่เป็นของ Dtac มาให้ท่านและหลังจากนั้นเขาจะให้ท่านชำระเงินและส่งเครื่องมาที่บ้านโดยที่ท่านไม่ต้องไปศูนย์ประมาณนี้นะครับผมโดยหลักเกณฑ์เงื่อนไขของเขาคือ ลูกค้า ที่ย้ายค่ายเบอร์เดิมต้องเสียค่าเครื่อง 5 บาทย้ำนะครับลูกค้าที่ย้ายค่ายเบอร์เดิมมาใช้ระบบเครือข่าย Dtac ต้องเสียค่าเครื่อง 5 บาทพร้อมชำระค่าบริการรายเดือนล่วงหน้า 2,000 บาทรวมก่อนรับเครื่องจ่าย 2,000 กับ 5 บาทซึ่ง 2 ส่วนนี้ต้องแยกจากกันนะครับค่าเครื่อง 5 บาทค่าบริการรายเดือนล่วงหน้า 2,000 บาทค่าบริการรายเดือนล่วงหน้าทาง Dtac จะนำไปหักเป็นส่วนลดค่าบริการรายเดือนให้ท่านนาน 10 เดือนเดือนละ 200 บาทโปรโมชั่นที่ท่านต้องสมัครคือโปร599 บาทดังนั้น สิ้นเดือนท่านจะจ่ายเงินค่าโปรโมชั่นทาง Dtac เพียงแค่399 บาทต่อเดือนเท่านั้นซึ่งถือว่าประหยัดเงินสุดๆถ้าท่านเดินทางไปซื้อนะครับเครื่องรุ่นนี้ก็คือประมาณ 6,000 บาทไหนท่านจะต้องไปเติมเงินหรือไปสมัครโปรโมชั่นรายเดือนเพิ่มแต่ถ้าท่านย้ายค่ายเบอร์เดิมท่านไม่ต้อง เสียเงินค่า เครื่องแพงๆนะครับผมจ่ายเพียงแค่5 บาทในส่วนของค่าล่วงหน้าที่จ่ายไป 2,000 ทาง Dtac ก็จะนำมาหักลดเป็นค่าบริการรายเดือนเดือนละ เหลือเพียงแค่ 399 บาทจาก 599 บาทนะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของโปรย้ายค่ายเบอร์เดิมเข้ามา Dtac นะครับ อย่าลืมนะครับ เข้ามาแล้วเลือกโปรย้ายค่ายเบอร์เดิม กดเลือกสีกดดำเนินการต่อ พิมพ์ข้อความชื่อนามสกุลต่างๆทำตามหน้าเว็บไซต์เขา หลังจากนั้นเขาจะส่งซิมการ์ดมาให้ และ ก่อนจะรับเครื่องเขาจะให้ท่านจ่ายเงินผ่านระบบออนไลน์ ซึ่งถ้าท่านไม่เข้าใจโทรสอบถาม 02202 8181 ได้นะครับ ต่อไปนะครับผมเป็นโปรโมชั่นสำหรับกลุ่มคนที่มีเบอร์อยู่แล้วนะครับ หรือต้องการเปิดเบอร์ใหม่นะครับ ก็ให้กดเลือกไปหลังจากเข้าเว็บมาแล้ว มันจะมีเบอร์ใหม่นะครับ เปิดเบอร์ใหม่นะครับ กดลงไปตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นมันก็จะมี เลือกซื้อเครื่องสำหรับลูกค้าที่เปิดเบอร์ Dtac รายเดือนแล้ว แต่คำว่าเปิดเบอร์ Dtac รายเดือนแล้ว อันนี้หมายความว่าคนที่ เปิดเบอร์มาไม่เกิน 90 วันนะครับ หรือถ้าท่านยังไม่มีเบอร์ Dtac เลย และไม่ต้องการย้ายค่ายก็กดเข้าไปตรงคำว่าเลือกเบอร์สวยเบอร์มงคลของ Dtac นะครับผมก็ให้กดลงมาด้านล่าง แล้วแต่ท่านเลยครับ ท่านสะดวกแบบไหนก็ทำแบบนั้น แต่ว่าถ้าให้ผมแนะนำนะ ย้ายค่ายเบอร์เดิมดีที่สุด เพราะว่าโปรโมชั่นจ่ายรายเดือนจะถูกมากกว่ากลุ่มอื่นที่สุดแล้วนะครับสำหรับการซื้อหรือ ใช้โปรนะครับผมก็สามารถเลือกได้ตามใจท่านเลยนะครับ ถ้าใครที่มีเบอร์ Dtac อยู่แล้วก็กดเข้าไปตรงนี้ครับ เลือกซื้อเครื่องสำหรับมีเบอร์ Dtac อยู่แล้วนะครับผมก็ให้กดเลือกสีแล้วก็กดคำว่าดำเนินการต่อนะครับผมก็ประมาณนี้ก็จะคล้ายๆกันนะครับกับย้ายค่ายเบอร์เดิมก็คือให้ไปกรอกรายละเอียดต่างๆ เดี๋ยวเขาจะส่ง OTP ไปให้แล้วเขาก็จะส่งเครื่องไปให้ ใครที่ต้องการเบอร์ใหม่ก็กดเลือกเบอร์ใหม่ หลังจากนั้นเลือกเบอร์เสร็จแล้วเขาก็จะส่งเบอร์มาให้ท่าน หลังจากนั้นก็ชำระเงิน แล้วเขาก็จะส่งเครื่องมาให้ท่านนะครับผมประมาณเดียวกันครับ และในส่วนของคนที่ เป็นลูกค้า Dtac รายเดือนอยู่แล้วนะครับที่มีอายุการใช้งานเกิน 90 วันขึ้นไปแล้วนั้น ทาง Dtac ก็มีโปรโมชั่นนี้เช่นเดียวกันนะครับผมในกลุ่มนี้ ซึ่งหลายท่านสอบถามผมกันเข้ามาเยอะนะครับว่าลูกค้าเก่า เราเป็นลูกค้าเก่ามันไม่มีโปรแบบนี้บ้างเหรอมีครับผมตามนี้เลยครับ ก็คือว่าท่านเข้ามาในเว็บที่ผมลงให้ใต้คลิปนะครับผมก็กดเลือกสีก่อนพอกดเลือกสีแล้วก็กดดำเนินการต่อ หลังจากนั้นก็ทำตามขั้นตอนเขาไปเรื่อยๆ หลังจากนั้นทาง Dtac ก็จะส่งตัวเครื่องมาให้ท่านถึงบ้านโดยที่ท่านไม่ต้องไปศูนย์ ที่ผมบอกทั้งหมดคือไม่ต้องไปศูนย์นะทำผ่านเว็บไซต์นี้ได้เลยนะครับ ในส่วนของเงื่อนไขคนที่ใช้เบอร์ Dtac เกิน 90 วันแล้วนะครับผมโปรโมชั่นนี้นะครับ ราคาเครื่องนะครับ 1,290 บาทชำระค่าบริการรายเดือนล่วงหน้า 720 บาทนะครับผมลูกค้า จะต้องสมัครแพ็กเกจ 699 ค่าบริการรายเดือนที่ชำระล่วงหน้าจะถูกแบ่งนำไปเป็นส่วนลด 60 บาทนาน 12 เดือน และยังมีราคา 1,690 บาทชำระล่วงหน้า 120 สมัครแพ็กเกจ 599 ลูกค้าจะถูกแบ่งส่วนลดค่าบริการรายเดือน 10 บาทนาน 12 เดือนนะครับ นี่สำหรับโปรโมชั่นในกลุ่มของคนที่ใช้เบอร์ Dtac เดิมอยู่แล้วระบบรายเดือนนะครับที่ใช้งานเกิน 90 วันนะครับ ถ้าให้ผมแนะนำนะครับผมแนะนำวิธีการย้ายค่ายเบอร์เดิม ง่ายที่สุดสะดวกที่สุดแล้ว เพราะว่าการย้ายค่ายเบอร์เดิมนั้นนะครับผมก็สามารถทำได้ผ่านเว็บที่ผมได้นำมาเผยแพร่ให้ทุกท่านได้รับชมกันนี่แหละพอกดเข้าไปนะครับคำว่าย้ายค่ายเบอร์เดิมแล้วก็ให้กดเลือกสีก่อน พอกดเลือกสีแล้วนะครับผมก็ให้กดคำว่าดำเนินการต่อนะครับพอกดดำเนินการต่อแล้วเขาก็จะให้กรอกชื่อนามสกุลเลือกโปรโมชั่นต่างๆ หลังจากนั้นเขาจะส่งซิมการ์ดมาให้ท่าน แต่ว่าถ้าท่านไม่มีซิมการ์ดค่ายอื่นคำว่าย้ายค่ายเบอร์เดิมหมายถึงอะไรครับ หมายถึงคนที่มีซิมการ์ดค่ายอื่นอยู่ที่ไม่ใช่ Dtac ย้ายค่ายมา Dtac เพื่อซื้อมือถือในราคา 5 บาท พอย้ายค่ายเสร็จก็จะได้เครื่องในราคา 5 บาทนะครับ และสมัครโปรโมชั่นที่ Dtac กำหนด และได้รับส่วนลด หลังจากจ่ายค่าล่วงหน้าไปตามที่ Dtac กำหนดประมาณนี้นะครับคำว่าย้ายค่ายเบอร์เดิม ถ้าใครสนใจนะครับผมสามารถเข้าไปสมัครหรือทำตามขั้นตอนที่ผมกล่าวไว้ในคลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะนำลิงก์ไปแปะไว้ให้ใต้คลิป ท่านก็สามารถเข้าไปในลิงก์ใต้คลิป แล้วก็สามารถเลือกโปรตามใจท่านได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นย้ายค่ายเบอร์เดิม เปิดเบอร์ใหม่หรือคนที่ใช้ Dtac แล้วไม่เกิน 90 วันก็เลือกคำว่าเปิดเบอร์ใหม่ แต่ถ้าใครที่มีเบอร์ Dtac รายเดือนอยู่และเกิน 90 วันแล้วก็ให้เลือกโปรคนที่มีการใช้งาน 90 วันนะครับ จ่ายค่าเครื่องเริ่มต้น 1,290 บาท และใช้โปรที่ทาง Dtac กำหนดนะครับ เดือนนี้ก็เป็นเดือนพฤศจิกายนนะครับผมถ้าใครที่ติดตามรับชมหลังจากเดือนพฤศจิกายน ผมก็ขออภัยด้วยนะครับผมอย่างไรแล้วเดี๋ยวเดือนหน้ามีโปรดีๆแบบนี้มาอีก หรือเดือนนี้มีโปรอะไรเพิ่มเติมอีก ผมจะลงให้ในคลิปสำหรับคลิปนี้ขอบคุณแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ